สวัสดีครับพบกับเราสองคนผมปรินทร์บัวสดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภตานยวัฒน์นะคะ พบกับเราคุยข่าวเช้าในเช้าวันศุกร์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ 6 นาฬิกาค่ะ ติดตามกันที่ประเด็นสำคัญกันอย่างต่อเนื่อง ไปกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ กับประเด็นโควิด-19 ค่ะ ที่อยู่มานานและมีแววว่าจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ แต่จริงๆแล้วโลกของเรานะคะ ยังต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูและกลับมาเป็นปกติ อีกทั้งนักวิจัยในจีนนะคะ ยังเตือนให้เฝ้าระวังและคอยติดตามเตรียมพร้อมรับมือกับโคโรนาไวรัสอีกกว่า 20 สายพันธุ์ค่ะ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับผมในวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ทางศูนย์การแพทย์รามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ได้มีการโพสต์เตือนถึงการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage Center for Medical Genomics นะครับ โดยผู้อำนวยการศูนย์โรคติดเชื้ออุบัติใหม่นะครับสถาบันวิจัยไวรัสเมืองอู่ฮั่นในประเทศจีนนะครับนักวิชาการบางท่านเนี่ยถึงกับเปรียบเทียบงานวิจัยของผู้อำนวยการนามว่าฉีเจิงลี่ว่าการวิจัยของเธอนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนกับพจนานุกรมของไวรัสโคโรนาที่มีการพยากรณ์ที่ป้องกันการแพร่ระบาดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับจะเห็นได้ว่าไวรัสโควิด -19 เนี่ยยังไม่หมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วก็ต้องเตรียมรับมืออยู่เสมอด้วยการรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปนะครับกับ ขออภัยครับ ไปที่ข่าวต่อไปครับกับที่มาของข่าวกีฬากันบ้างครับคุณนาเดีย
ค่ะสำหรับข่าวกีฬาในวันนี้นะคะ เราจะมาเกาะติดสถานการณ์การแข่งขันมหกรรมระดับเอเชียค่ะ กับเอเชียนเกมล่าสุดเมื่อวันที่ 28 กันยายนเวลา 18:55 น.นะคะ ได้มีเวลา ขออภัยค่ะ ได้มีการสรุปเหรียญเอเชียนเกม 2023 ค่ะ อันดับ 1 ประเทศจีน 86 เหรียญทอง 49 เหรียญเงิน 26 เหรียญทองแดง อันดับที่ 2 ประเทศเกาหลีใต้ตามมาอีกเท่าตัว 22 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 38 เหรียญทองแดง อันดับ 3 ญี่ปุ่นนะคะ มี 18 เหรียญทอง 29 เหรียญเงิน 27 เหรียญทองแดงค่ะ ส่วนประเทศไทยนะคะ อยู่ในอันดับที่ 6 ของตาราง ซึ่งได้รับมาแล้ว 6 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และอีก 9 เหรียญทองแดงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากคุณผู้ชมร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาทีมชาติไทยกันต่อไปค่ะ กับการแข่งขันเอเชียนเกมในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกับการสรุปผลเหรียญรางวัลในการแข่งขันเอเชียนเกมกันต่อด้วยนะคะ สำหรับข่าวกีฬาในวันนี้ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อที่ข่าวดังที่ทำเอาแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะทำเอาโศกเศร้ากันทั่วโลกเลยค่ะคุณฮีโร่
ใช่ครับ ครับสำหรับข่าวต่อไปเป็นข่าวปิดท้ายนะครับ กับเรื่องน่าเศร้าในวงการฮอลลีวูดนะครับผม กับการจากไปของไมเคิลแกมบอนที่มีบทบาทสำคัญอย่างศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์หรืออาจารย์ใหญ่แห่งโลกเวทมนต์ฮอกวอตส์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในแฟรนไชส์หนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมานะครับได้มีการรายงานข่าวจาก CNN สื่อข่าวต่างประเทศนะครับว่าไมเคิลแกมบอนเนี่ยเสียชีวิตด้วยวัย 82 ปีนะครับด้วยโรคนิวโมเนียหรือว่าในภาษาไทยก็คือโรคปอดบวมนั่นเองครับ โดยมีการแถลงการจากครอบครัวของไมเคิลนะครับว่าพวกเราเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องประกาศการสูญเสียของเซอร์ไมเคิลแกมบอนสามีและพ่อผู้เป็นที่รักนะครับไมเคิลเนี่ยเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลโดยมีภรรยาแอนและลูกชายเฟอร์กัสอยู่ข้างเตียงนะครับ หลังจากที่ป่วยเป็นนิวโมเนียเนี่ยไมเคิลมีอายุ 82 ปีนะครับเราขอให้เคารพในความเป็นส่วนตัวของเราในช่วงเวลาอันเจ็บปวดนี้และขอขอบคุณสำหรับความให้กำลังใจและความรักที่ส่งมานะครับผม ไมเคิลแกมบอนเนี่ยได้รับบทบาทศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์เป็นคนที่2ต่อจากนักแสดงนามว่าริชาร์ดแฮร์ริสันที่เสียชีวิตในปี 2002 นะครับทำให้ไมเคิลแกมบอนเนี่ยได้มีการ มารับเป็นบทบาทช่วงต่อดังกล่าวในหนังแฟรนไชส์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ถึง 6 ภาคจากทั้งหมด 8 ภาคเลยนะครับ ตลอดชีวิตการแสดงที่กินเวลายาวนานร่วม 6 ทศวรรษเนี่ยเซอร์ไมเคิลได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมจากเวที British Academy Television Awards นะครับหรือ BAFTA นั่นเองมาแล้วหลายรางวัลและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่2 ครั้งเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าเศร้าในวงการฮอลลีวูดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่มีนักแสดงเบอร์ใหญ่และเป็นที่น่าจดจำของแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ทั่วโลกเลยนะครับคุณนาเดีย
ค่ะดิฉันนะคะก็เป็นแฟนตัวยงของหนังซีรีส์แฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันค่ะสำหรับที่ได้ยินข่าวนี้ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะ ค่ะและนี่คือข่าวของเช้าวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนและรายการคุยข่าวเช้าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้พบกันใหม่วันไหนไม่รู้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
คัดครับ